รูปถ่ายอะไรไว้ให้ เอฟ ซี ดูเลยนี่ แฟนยายเข้าใจเด้อตัดหญ้าเอาไว้ให้เมียถ่ายคลิป <laughs> ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆ สวยเนาะเพื่อนๆวัน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆบ้านยายวันนี้พายุเข้าลมแรงนะคะ เนี่ยเห็นแดดออก <laughs> ยายรีบมาเก็บผัก เดี๋ยวจะไปกิน ยำขนมจีนนะคะวันนี้ อันนี้ไม่สวยหรอกแต่ว่า เอฟ ซี อยากดูชัดๆก็เลยมาถ่ายให้ดูตรงนี้มันไม่มีหญ้าเนาะ เนี่ยมันไม่มีขนนะหญ้าตั๊กแตนไม่มีขนนะคะเพื่อนๆ ไม่มีขนตามลำต้นเนาะ อันที่มีขนกินไม่ได้นะคะ เอฟ ซี บอกว่าให้ถ่ายให้ดูชัดๆอุ้ยข้างนอกนะมันสวยแต่มันอยู่ในหญ้ามันถ่ายให้ดูลำบากมัน มันไม่เหมือนแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปเก็บเอาคนเดียว นี่นะคะยายมาเก็บแค่ตรงที่มันไม่สวยไม่สวยให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้ ชัดๆ ยอดอวบๆโอ้โหข้างนอกยอดยอดอวบๆทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมพอมาในหญ้ามันก็ดูไม่ชัด เห็นไหมนี่ ลมก็แรงแรง มองไม่เห็นหรอกอยู่กับยายอย่างนี้นะ นี่นะคะเพื่อนๆยาย เก็บให้ดูนานไม่ได้เพราะลมมันแรงเนาะเดี๋ยววันไหนไม่มีลมเดี๋ยวค่อยพาเก็บใหม่หานี้โอ้โหมีอีกนานผักตัวนี้น่ะ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งแตกยอดมันมีไปจนถึงโอ้ หลายเดือนแหละ กินจนเบื่อเลยแหละเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าสวนไปเอาผักชีเอาต้นหอม แล้วก็ไปเก็บไข่ ไหนๆก็ออกมาแล้วเนาะ นี่เห็นไหม นี่มันทั้งนั้นเลยนี่เพื่อนๆนี่ นู่น เขาทั้งนั้นแหละ ไม่ ไม่ต้องปลูกเลยนะเนี่ยบางคนซื้อเมล็ดมาปลูกอันนี้โอ้โหดื้อรากยาวมากรากเขา ทำลายยากเหมือนกันเหมือนฝันสิงโตเลย ออกดอกมาก็สวยนะสีม่วงแต่อันนี้มันเหมือนถั่วลันเตานะเพื่อนๆมันเลื้อยไปเรื่อยนะอืม ไม่เหมือนฟันสิงโตฟันสิงโตมันอยู่ตรงไหนตรงนั้นแต่อันนี้เลื้อยไป ถ้าเราตัดหญ้ามันก็ไปหมด นะ ผักชี เด็ดกินไปก่อน ดูสิเนี่ยไอ้นั่นมันมากิน ตัวทาก เด็ดกินถนอมถนอมไปก่อน รออัน รออันใหม่ขึ้นก่อน อันนี้ของค้างปีนะคะ พอพอได้หอมหอมนี่ นี่ไงยอดถั่วลันเตา เห็นไหม คล้ายๆกันรสชาติ ออกกระถินกระถินถั่วลันเตาถั่วลันเตา รสชาติของเขา แต่ใบเขาจะยาวหน่อยอันนี้ใบสั้นๆออกกระถินกระถินถั่วลันเตาถั่วลันเตารสชาติของเขา เอาใบหอมหน่อย โอ้ย เอาไปเอาใบหอมนู่นดีกว่าสงสารเขายังน้อยอยู่แต่มันอร่อยนะใบหอมเนี่ยอร่อยกว่าใบหอมใหญ่ๆ อืม อู้นี่เอาต้นนี้ดีกว่านี่อ่อนๆมาใหม่ เออน่าจะอร่อยนี่ เออมาใหม่อย่างนี้น่าจะอร่อยเนาะ นี่ เขาออกมาใหม่ นี่ ดอกผักนี่อีก ก็เก็บเหมือนเดิมซ้ำๆซักๆนั่นแหละเพื่อนๆ ก็ผักมันมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปดูแรดิต อันนี้ดอกผักเคลนะคะ ผักเคลกับคะน้าใบหยิก เอาไปที่อุ้ยแกงส้ม อร่อยมากๆเลยติดใจเดี๋ยวต้องสงสัยจะได้แกงอีก ก่อนที่เขาจะแก่เนาะ นะมาเก็บไปแกงอีกรอบ อันนี้กะหล่ำดาว เดี๋ยวยายจะได้มาเก็บไปแกงอีกรอบ ก่อนที่เขาจะแก่ แกงส้ม แกงส้มแกงอ่อม ก็อร่อยอยู่นะ พอไม่เอาเยอะหรอกเนาะเพื่อนๆ เอาดอกนี้หน่อยเออเดี๋ยววันหลังยายจะพาไปถ่ายรูป ในดงอันเนี้ยนู่น ยายจะพาเดินไป นู่นอยู่ด้านนู้น นะเดินไปคนเดียวไม่ไกลเท่าไหร่หรอก อืม มาเอาหน่อไม้ฝรั่งด้วย แทนถั่ว <laughs> แทนถั่วนะเอาหน่อไม้ฝรั่งไป ใส่แทนถั่ว หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ใส่แทนถั่วนะคะ เมื่อวานก็ตัดนะเนี่ย ได้มาถอนหญ้าออกโอ้ พูดถึงเรดิตด้วย <laughs> เรดิตเออนี่ ไม่ได้ตั้งใจเอาเรดิตนะเนี่ย พอดีมันมาเห็นเอาด้วย โอ้ยลม ให้ดูไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆลม เอาแค่ พอไหนล่ะเรดิตมีแต่ใบฮะ โอ้ยอยากให้ถอนทิ้งบอกฮะเรดิตฮะ เอฟ ซี บอกว่าให้รับมีด <laughs> มีดอยู่ในสวนไม่ได้รับสักทีนึง <laughs> มันอยู่ในสวน ใหญ่แต่ โอ้ยนั่นหลุด มันใหญ่แต่ต้นจริงๆแล้วนี่ ดินมันแข็งไงเพื่อนๆมันไม่ใช่ดินเราไม่ได้พรวนดินเนาะตรงนี้ มันอยู่ในร่องหน่อไม้ ฝรั่ง แค่มาขุดขุดถมถมไว้ ได้กินก็กินไม่ได้กินก็ ไม่กิน <laughs> จะถอนออกมั่งเพราะว่าถ้าเอาไว้มันก็ใหญ่อยู่เพื่อนๆแต่ใบมันใหญ่มันเกะกะหน่อไม้ฝรั่ง มันใหญ่ช้ามันโตช้ามันคนละพันธุ์กันเนาะ นะ มาแวะให้อาหารไก่ เก็บผักเสร็จแล้วมาแวะให้อาหารไก่แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บไข่แล้วก็ให้อาหารนกเนาะ พวกนี้กินไม่เยอะ <laughs> เออทั้งไก่ทั้งนกกระทากินไม่เยอะเพื่อนๆดูดิยังเหลือเต็มเลยยังไม่ได้ให้ให้แต่วันแรกเลย เนาะเดี๋ยวยายจะเอายาให้เขา ชอบกินหญ้า โอ้ยวันนี้มีไข่แค่สี่ฟองเองเพื่อนๆตัวหนึ่งไม่ไข่ เฮ้ย เมื่อวานเนี่ยเห็นสาม นึกว่ามันนี้เขาจะไข่ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ไข่ตัวนี้ไข่ดีดีเนี่ย สีมันจะต่างกันเห็นไหม แต่เมื่อวานยายเห็นเขากราบอยู่ในนี้ ก็กกอยู่ในนี้ไม่ใช่เขาจะกกไข่แล้วบ่ ตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วยังไม่เห็นกกเลยบางทียายซื้อมาแป๊บเดียวกกไข่แล้ว นี่นะคะ ไป โอ้โห ไม่รู้ยาวไปกี่นาทีแล้วทำคลิปทำนู่นทำนี่จริงๆยายแค่บอกว่าจะเออเห็นอากาศดีปกติ ตอนนี้ยายทำความสะอาดบ้านอยู่เห็นมันว่าอากาศเห็นลมมันไม่แรงมาเก็บผักไว้ก่อนว่าเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปทำยำกินทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วทำยำกินเห็นไหมมาถึงก็เก็บผัก เก็บผักเลยไปดูไก่ไก่อาหารหมดนะให้น้ำให้อาหารไก่ ผลสุดท้ายมา <laughs> ยาวเลยเนาะ ไปดูก่อนว่ามันยาวแค่ไหนเดี๋ยวจะไปทำเอ่อยำขนมกินขนมจีนกันนี่ดอกไม้ป่า เลื่อยมาดอกไม้ป่าต่อ <laughs> เลื่อยมาดอกไม้ป่าต่อ <laughs> ดูสวยเนาะเพื่อนๆพอดีแฟนยายตัดหญ้า แต่ละปีไม่เหมือนกันปีที่แล้วไม่มีหญ้าสูงมีแต่ มีแต่ดอกแบบเนี้ยสวยสวยปีที่แล้ว ปีนี้หญ้าสูงมองไม่ค่อยเห็นเขานั่นเห็นไหม เพียบเลยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยกลับมาเก็บ มาเก็บ มาเก็บผักไปยำขนมจีนคลิปน่าจะยาวแล้วแหละเพื่อนๆไปเดี๋ยวยายไปต่อดอกไม้ข้างหน้าให้ดูนิดนึง เดี๋ยวยำเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวตามไปดูคลิปยำอีกคลิปหนึ่งเด้อเพื่อนๆอย่างนี้แหละสวนมันใหญ่ <laughs> สวนมันใหญ่ เออยายก็ <laughs> ทำไป ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไปเจออะไรก็ถ่ายอันนั้นให้ดูนะเพื่อนๆเข้าใจไหม <laughs> นี่เมื่อเช้าแฟนยายตัดหญ้าตรงนี้ แฟนยายตัดหญ้าตรงนี้เดี๋ยวไปดูดอกไม้ต่อ สวยไหม โอ้โหดูดิเพื่อนๆสีเขาเข้มข้นมากเลย ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ให้ เอฟ ซี ดูเลยนี่ แฟนยายเข้าใจเด้อตัดหญ้าเอาไว้ให้เมียถ่ายคลิป <laughs> ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆสวยเนาะเพื่อนๆวัน นี่ดอกหิมะปั้น หอมหอมเนี่ยมันเริ่มไอ้นั่นแล้ว มันเริ่มเหี่ยวแล้วนานแล้ว หอมหอมดอกนี้ หอมไปคล้ายๆมะลิ แต่ไม่ใช่มะลิ นะดูดิ ทำให้ดูดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ โนนด้านโน้นกระบานแล้ว ดอกไลแลกนะคะเมื่อกี้ เนี่ยมันมีหลายสี นี่ดูอันนี้เป็นพุ่มแต่ปีนี้ไม่เยอะปกติโหออกดอกเต็มเลยเพื่อนๆ ก็ยังว่าเลยเนาะปีหนึ่งปีหนึ่งแต่ละปีมันไม่เหมือนกัน สวยเนาะสวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆดู ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะเห็นหรือเปล่านี่ เก็บผักมาต่อดอกไม้ให้ดูหน่อย <laughs> เดี๋ยวยำค่อยไปยำไหนๆก็ออกมาแล้วเฮ้ยสวย เฮ้ยโบตันบานแล้วเพื่อนๆโบตันนู่นๆข้างบนบานแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน เดี๋ยวจะพาไป ดู ยังไม่ได้ถ่ายหรอกรูปเดี๋ยวค่อยถ่าย ให้มันอากาศดีก่อนไม่มีลมก่อน ดูดิจะให้ตัดได้ง่ายนี่ดอกไม้ดอกผีเสื้อนี่เห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวยายต้องใช้เกลียวเกลียวเอาอยากสวยต้องเกลียว นะ นี่โบตัน โบตัน <laughs> นี่เริ่มบานแล้วเพื่อนๆยังไม่บานเต็มที่ยังไม่บานหมดแต่อันนี้เขาจะคนละแบบกันนะ หนึ่งหนึ่งไอเนี้ยหนึ่งดอกดอกใหญ่ บางพันมันหนึ่งกิ่งหลายๆดอกเป็นสิบดอก อันนี้หนึ่งกิ่งหนึ่งดอกนะคะ ตอนนี้เขียวกระจีไปหมด <laughs> แฟนยายบอกว่า เฮ้ยจะตัดก็เสียดายดอกไม้อย่างนี้แหละดูดิเนี่ย ดูดิเพื่อนๆดูเอาดิตัดมันก็ไปหมดคือมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเพื่อนๆเพราะว่า เออมันไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเรามันมีสัตว์มีพิษมีอะไรอันนี้มันไม่มีอะไรเลยปล่อยให้ผีเสื้อให้อะไรเขามาเกาะมาเกี่ยวมาอยู่ นะ นี่ดูดิ นี่ดูดิเพื่อนๆนะ เห็นไหม สวย เนาะดูดิ แบบธรรมชาติเดี๋ยวด้านนู้น ดอกป๊อปปี้ดอกอะไรออกก่อนเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดู เนาะ ดูดิมันแฟนยายชอบแบบนี้บางคนเขาบอกว่ารกเออรกก็ทำไปเหมือนข้างบ้านเขาตัดหมด <laughs> เราชอบแบบนี้มันไม่มีสัตว์มีพิษนะเพื่อนๆเราก็ กลัวอะไรล่ะ นะนี่ ดูดิโอ้ย เต็มเลย แต่ยายก็เดี๋ยวว่างๆยายก็มาเกี่ยวเกี่ยวออกแล้วนะเกี่ยวเกี่ยวข้างๆข้างๆเอ่อต้น โบตันเนาะ ไปะ โอ้เดี๋ยวไปดูดอกไม้ตรงนู้นนิดนึง นี่นะคะดอกกระเทียมป่าเริ่มบานแล้วนะคะน่าเสียดายไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้เข้าป่าไป เดี๋ยวจะชวน เอฟ ซี ชวนเพื่อนใหญ่ไม่รู้ว่าเขาจะพาไปหรือเปล่า นี่ไปดูไปดูถ้าใครได้เป็น เอฟ ซี เก่าๆก็จะเห็น กระเทียมป่าแบบ นึกเอาแล้วกันเพื่อนๆนึกเอาน่ะทั้งป่าน่ะเนี่ย แบบเนี้ยน่ะว่ามันจะสวยขนาดไหน เนาะ นี่ตรงนี้อันนี้ก็เริ่มไปแล้วนี่ เริ่มหมดแล้ว นี่ตรงนี้ก็บานสะพรั่ง ไม่ถ่ายรูปแล้วเพื่อนๆแดดมันส่องไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงไปเดี๋ยวตามไปกินยำขนมจีนกันนะคะคลิปต่อไปนะคะตามมาติดๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆอืม นู่นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปกินเชอรี่บนต้น ดูอากาศวันนี้น่าเสียดายลม ลมแรง